อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่นะครับ
รอบชิงโควต้าร้านของศึกตัดสินชินบัดดี้ไฟเตอร์จบลงแล้ว จากนี้จะเข้าสู่รอบคัดเลือกที่สอง
รอบคัดเลือกที่ สอง จะเป็น Survival Fight ของผู้ที่ได้รับโควต้าในรอบแรก fighter แต่ละคนจะได้รับ หนึ่งพัน point และถ้าเกิดว่าสู้ชนะจะได้รับ หนึ่งร้อย point ถ้าแพ้ก็จะเสีย หนึ่งร้อย point
แต่หนึ่งร้อย point นี้เป็นแค่ตัวอย่าง ถ้าทั้งสองฝ่ายยินยอมก็สามารถเพิ่มหรือว่าลดได้ค่ะ
Fighter ที่ point กลายเป็นศูนย์ก็จะตกรอบไปจู
ในหนึ่งวันสามารถสู้กันได้มากสุด ห้า แมตช์และไม่สามารถสู้กับคนเดิมได้ในวันเดียวกัน
ถ้าอยากสู้กับ fighter คนไหนเป็นพิเศษ ให้เข้าไปในเว็บไซต์ของศึกตัดสินชินบัดดี้ไฟเตอร์แล้วคลิกที่ชื่อของ fighter คนนั้นค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ต้องการระบุ fighter ให้กด random และคอมพิวเตอร์จะสุ่มคู่ต่อสู้ออกมาให้เองจู
มีเวลาในรอบนี้ สอง เดือน fighter แปด คนที่มี point สูงสุด จะได้เข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ชิงชนะเลิศ หรือที่เรียกว่า Judgment Final
fighter อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นจะเป็นใครกันแน่
ศึกตัดสินชินบัดดี้ไฟเตอร์กำลังจะลุกเป็นไฟ
อย่าลืมติดตามชม
อย่าลืมติดตามชม
ตอนรอบคัดเลือกที่สองเริ่มแล้ว สารทารบจากรันมะ
น้ำหนักเพิ่มจากอาทิตย์ก่อนสามกิโล
เช็คกระจกเสร็จแล้วนะครับ
อ๋อ
ให้ทำอะไรต่อดีล่ะครับ เป็นอะไรไปเหรอครับ
พี่มาสโตะนี่นะ
มีเพื่อนของรันมะที่เป็นนักหมากรุกอัจฉริยะด้วย
ดะดานนี่ หมอนั่นก็ผ่านเข้ารอบเหมือนกันเหรอ
ต้องโกงมาแง่ๆเลย
อ๋อฮะเฮ้ยรันมะ
ที่สูงๆผมทำเองดีกว่านะครับ
หรือไม่ต้องไม่ต้องหรอกนะ ครอสจังไปพักผ่อนเถอะนะ
เออครับ
อ๋อ
ฮึม
อืม ต้องทำยังไงถึงจะชนะ Lost World ของรันมะได้นะ
อย่างแรกก็คือต้องเลือกว่าจะใช้ deck Dragon World หรือว่าคาตานะ World น่ะนะ
หืม ประชุมกลยุทธ์กันอยู่เหรอครับ อ๋อ รายชื่อ fighter ในรอบที่สองนี่เองอ่ะ มี fighter แบบไหนอีกบ้างนะ ซูบารุ
ฉันแพ้แล้ว เพราะนายนั่นแหละ เพราะนายทนการโจมตีของเดสทรอยเยอร์ไว้ไม่ได้ฉันก็เลยแพ้
พูดเรื่องอะไรนะครับ
ฉันไม่อยากเห็นหน้านายแล้วไสหัวไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ ไม่จริง
พี่ซูบารุก็เข้ารอบคัดเลือกที่สองมาเหมือนกัน
ฝีมือระดับซูบารุ ถึงไม่มีบัดดี้ก็คงคว้าโควต้าร้านมาได้อย่างไม่ยากหรอกนะ
ฉันนึกอะไรเจ๋งๆออกแล้วล่ะ
เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะด็อก
ถ้าพร้อมก็บอกได้เลยนะแคท
ง่วงจังเลยอะเบิร์ด ว่าแต่มีอะไรจะให้ผมดูเหรอครับ
นี่มันคลิปตอนที่พวกเราสู้กับซูบารุครั้งแรกนี่นะ
เออ ย้อนอดีตกันหน่อย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ฤดูใบไม้ร่วงทำให้สุนัขหลับสบายดอก
ใบไม้ร่วงก็ทำให้แมวหลับสบายด้วยนะคะ
จันฤดูไหนก็ง่วงทั้งเช้าสายบ่ายเย็นเลยอะเบิร์ด
จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยร่ายปรากฏการณ์ตกผลึก
ถ้ากาก้ามีการโจมตีที่ยกเลิกไม่ได้ ก็แค่ทำให้โจมตีไม่ได้แต่แรกก็พอ นี่คือความคิดของซูบารุเมื่อตอนนั้นนะครับ
อะไรเหรอ
เออ
วันหยุดแต่ต้องออกมาทำงาน บัดดี้โพลิสนี่จิกหัวใช้โหดจริง
ๆ อย่าบ่นนักเลยนะ Vanity Guy Destroyer กำลังหาพวกพ้อง ภารกิจของพวกเราก็คือการติดตามดู
แต่ฉันเห็นต่างไปนิดหน่อยนะ
ยังไงเหรอ
คนที่อยากได้พวกพ้องน่ะคงเป็นรันม้ามากกว่า หมอนั่นคงอยากเป็นเหมือนยูกะละมั้ง
มีคนเข้าไปแล้ว
ซูบารุ
ว่าไงตัดสินใจแล้วหรือยัง
ฉันยังไม่เป็นเพื่อนนายหรอกนะ วันนี้น่ะแค่ขอมาดูสถานที่เฉย
ๆ ก็เอาสิเชิญดูให้เต็มที่ได้เลย
จริงๆมีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากจะรู้ นายน่ะแข็งแกร่งกว่ายูกะจริงๆเหรอ
ว่าไงนะ
ไม่เคยมีใครเห็นนายสู้กับยูกะเลย เพราะไม่ใช่การต่อสู้อย่างเป็นทางการเลยไม่มีภาพหรือว่าคลิปอะไรเลย
ฉันหมดธุระกับยูกะไปนานแล้วแต่ถ้านายข้องใจแล้วก็ ฉันจะสู้กับหมอนั่นอีกรอบ คราวนี้ฉันจะขยี้หมอนั่นต่อหน้าคนดูมากมาย รันมา channel เริ่มแล้ว คิดว่าคงรู้กันอยู่แล้วว่าฉันผ่านเข้ารอบคัดเลือกที่สองของศึกตัดสินชินบัดดี้ไฟเตอร์ และนี่คือการประกาศสำคัญ ถ้าเกิดฉันแพ้ จะขอยก point ทั้งหมดให้คนชนะเลยละ แต่ถ้าฉันชนะ ฉันขอ point แค่ครึ่งเดียว <laughs> เพราะฉันเก่งก็เลยต่อให้ไงล่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะ
แบบนี้ถ้าแพ้ครั้งเดียวก็ตกรอบเลยนะ
คิดจะชนะให้หมดทุกคนนะสิ ฮะ
มีอะไร
รันมาส่งเมลมา ไม่ได้เจอกันตั้งนานแน่รันมา นายนี่แกร่งสุดๆไปเลย
แมตช์แรกของรอบคัดเลือกที่สองฉันอยากสู้กับนาย
เอ๋
จะรับคำท้าของฉันหรือเปล่าล่ะ
คู่ประเดิมสนามของ Survival Fight เป็นศึกใหญ่ size big ระหว่างเทพแห่งเกมมิคาโดะยูกะ กับรันมาผู้ใช้ Lost World นั่นเองค่ะ
ถ้ารันมาแพ้จะตกรอบทันที แต่ถ้ายูกะแพ้จะเสีย point ครึ่งเดียวจู
สู้เขานะครับพี่
พวกเราคอยเชียร์อยู่นะ
ห้ามแพ้เด็ดขาดนะยูกะ
ยูกะคุงคิดจะสู้กับ Lost World ด้วยวิธีไหนกันนะ
ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันจ้ะตื่นเต้นตื่นเต้น
จงเปิดประตูแห่งมิติที่พังพินาศออก Luminize Dimension Gate
กองทัพนินจาที่มีพลังแห่งเทพ ปรากฏกายแล้วขอรับ Luminize มังกรนินจา
บัดดี้ไฟ
Raise the Flag
Dragon World
คาตานะ World
โอ้ใช้ได้คาตานะเวิลด์เหรอเนี่ย
กาแกนทัวดราก้อน
นักสู้รันมาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนค่ะ
Draw Charge and Draw call มังกรมิติอิระไปช่องซ้าย อิระโจมตี fighter จบ turn ฉันแค่นี้
เข้า turn ของฉัน Draw Charge and Draw จากนั้นจ่ายหนึ่ง gauge เอาการ์ดหนึ่งใบจากกองเข้า soul buddy call กาแกนทัวดราก้อนไปช่องขวา
ดาบเล่มนี้ของข้าไร้เทียมทาน
มาแล้วค่ะ นักสู้ยูกะ buddy call กาก้าตั้งแต่ต้นเกม
เอานินแคทไปช่องซ้าย
มาแล้ว พร้อมลุยแล้วแคทนิน
skill ของนินแคทได้ gauge กับพลังชีวิต จากนั้นจั่วหนึ่งใบ จ่ายหนึ่ง gauge ร่ายขบวนอสูรบุปผาสีชาติ
จั่วเพิ่มอีกใบด้วยเวทมนต์
ร่ายขบวนอสูรวิหกสูบเลือด ทำหนึ่ง damage ใส่อีกฝ่าย ทางนี้ได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วย ได้หนึ่ง gauge gauge ของรันมาหนึ่งใบตก drop zone ร่ายขบวนอสูรวิหกสูบเลือดอีกรอบ เยี่ยม
นักสู้ยูกะได้ขบวนอสูรวิหกสูบเลือดต่อเนื่องขโมยพลังชีวิตกับ gauge ไม่เลิกค่ะ
ไรดราก้อนครับ
ฮะ
ผลจากดาโกแท็บกาก้าจะไม่สามารถโจมตีได้ใน turn นี้ค่ะ
ถ้างั้น นินแคทโจมตี fighter
ด้วยความยินดีแคทนิน
ร่าย
โล่แห่งมังกรฟ้า
แมว บ้าจัง
turn ของฉัน จบแค่นี้
เข้า turn ของฉัน Draw Charge and Draw จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย สวมใส่ ไปเท้ามิติโพนิเลีย skill ของโพนิเลียทำงานได้เพิ่มหนึ่ง gauge
เออ
อิระโจมตีนินแคท
ได้การ์ดเพิ่มหนึ่งใบด้วย skill ของอีรักค่ะ
เสียท่าจนได้แคทนิน
จบ turn ของฉันแล้ว
หาซื้อการ์ดบัดดี้ไฟท์ได้ที่ร้านการ์ดชั้นนำ ร้านนายอิน ซีเอ็ดบุ๊ค บี ทู เอส เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาที่ร่วมรายการ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ kidzandkai dot com
Draw Charge and draw ร่ายขบวนอสูรวิหกสูบเลือด ถึงตานายแล้วล่ะ กาก้าโจมตีใส่ fighter
ไรโล่แห่งมังกรเพลิง
นักสู้รันมะ ใช้เวทมนต์ป้องกันลด damage เป็นศูนย์
ข้ามี skill double attack
skill ของพอนิเลียทำงาน
นักสู้รันมะลด damage ด้วย skill ของโพดิเลีย
กาแกนทัวดราก้อน จีอีวอทำงาน Change กาแกนทัวปูมาดราก้อน
กาแกนทัวร์ฟูมะดราก้อนปรากฏกายสู่สนาม ข้าคือนินจาเทพแห่งนินจา นิน
กาก้าโจมตีใส่รันมะ
ด้วยความยินดี นิน
ไรเดลเทเรชั่น
ยา
ทำให้การโจมตีไร้ผลแล้วบังคับจบ Attack Phase ทันที
กาแกนทัวร์ฟูมาดราก้อนแยกร่างทำงานเอาร่างแยกของกาก้าไปช่องกลางกับขวา
นิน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 
Final Phase ไรชินกาแกนทัวร์พานิเชอร์
รันมะมีพลังชีวิตห้าหน่วย
พานิเชอร์ก็ทำได้ห้า damage นะ
รู้ผลกันแล้วสินะ
ไม้ตาย ชินกาแกนทัวร์ พานิเชอร์
ไรดีชัด
กาเกนทัวพานิชาเข้าเป้าแล้วนี่
ใช้เวทมนต์เพิ่มพลังชีวิตก่อนไม้ตายจะส่งผลสินะ
ยังไม่พออีกเหรอเนี่ย
กระจอกอย่างนายไม่มีทางค่อนฉันได้เด็ดขาด ดีโคตติ้ง
รันมะ
กระจอกอย่างนายค่อนฉันไม่ได้หรอกนะ ไร เด็กคอติ้ง ได้ gauge เพิ่มสอง gauge
นักสู้รันมาเพิ่ม gauge ขึ้นมาด้วยเวทมนต์
ใครก็โค่นฉันไม่ได้ Cover the Flag Lost World จงดูนี่คือพลังของ Lost World ที่อยู่เหนือสามัญสำนึกของบัดดี้ไฟ
หยุดบรรยายชั่วคราวอดใจรอสักครู่จุ๊ย
Lost Deck จงจุติ เมื่อประตูสู่มิติว่างเปล่าถูกเปิดมังกรมารอเวจีจะร้องคำราม Deck Change Lost Vanity Dimension มังกรมารอเวจี Vanity Guy Destroyer
อ๋อ turn ของฉันจบแค่นี้
ถึง turn ของฉัน Draw Charge and Draw ขอมังกรมิติ อาโกเนียไปช่องขวา เอาจงหวาดกลัว จงสั่นสะท้าน และจงสิ้นหวัง buddy call มังกรมารอเวจีไวนิตี้ไกเดสทรอยเออร์ไปช่องขวา
มาแล้ว Vanity Guy Destroyer จุติลงสนามแล้วค่ะ skill ของอาโกเนียได้การ์ดกับ gauge เพิ่ม
สวมใส่ปืนมารอเวจี Lossless Buster โย
เออ
Double Attack เออ
กาแกนทัวร์ฟูมาดราก้อน skill แยกร่างทำงาน call monster ร่างแยกไปช่องขวา
นิน
Destroyer โจมตีร่างแยกของกาก้าที่ช่องกลาง
จะทำความปรารถนานั้นให้เป็นจริงเอง ประตูแห่งมิติปฐมบท
กาก้า
Double Attack คราวนี้โจมตี fighter
การ์ดหมดมือเพราะ skill ของ Lossless Buster ร่างแยกของกาก้าก็ถูกทำลายหมดแล้ว ตอนนี้นักสู้ยูกะตัวเปล่าเล่าเปลือยซะแล้ว
แต่ยังมีพลังชีวิตตั้งสิบหน่วยนะจู
แต่ว่าไม้ตายของรันมะ ใช้สร้างความเสียหายได้สิบ damage
Final Phase ไร Vanity Zero Blaster ลงมือได้ Destroyer ไม้ตาย Vanity Zero Blaster
คราวนี้ก็ยังแพ้เหรอเนี่ย
แข็งแกร่งถึงขนาดไหนกันนะ Lost World
จบเกม ผู้ชนะรันมะ
ชัยชนะเป็นของ Lost World นะจู
ผลของแมตช์นี้ นักสู้รันมะมี หนึ่งพันห้าร้อย point ส่วนนักสู้ยูกะที่แพ้เหลือ ห้าร้อย point ค่ะ
ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายสักครู่ ทั้งๆที่สู้ชนะ แต่ทำไมรันมะถึงได้ไม่ยิ้ม คืนนั้นยูกะกับกาก้าได้ทำการวิเคราะห์เกมที่เพิ่งเกิดขึ้น ที่ทั้งคู่กำลังดูอยู่ คือบันทึกการแข่งที่ฝ่ายจัดการแข่งขันเปิดให้ชมได้โดยเสรี ด้วยคลิปเหล่านี้ทำให้สามารถจำลองการแข่งขึ้นใหม่ โดยการเห็นการ์ดของอีกฝ่ายทั้งหมด ซึ่งที่จริงแล้วยูกะมองการต่อสู้ครั้งนี้ออก และได้คิดแผนใหม่ที่ใช้สู้กับ Lost World ขึ้นมา
กลยุทธ์ของซูบารุอาจจะใช้กับรันมะได้ผลก็ได้นะ
หมายถึงยังไงอ่ะ
ตอนที่สู้กับฉัน ซูบารุไม่ยอมให้กาก้าโจมตีใช่ไหมล่ะ
มันทำไมเหรอครับ
หรือตอนที่สู้กับรุ่นพี่บันโจ รุ่นพี่คอปล้นเกตฉันตลอด จะทำอะไรก็ติดขัดไปหมด นี่ไงล่ะ ไม่ต้องคิดว่าจะสู้กับ Lost World ยังไง แค่ไม่ยอมให้ใช้ Lost World ได้ก็พอแล้วล่ะ
แบบนี้นี่เอง
ฉลาดสุดๆเลยครับพี่
ฉะนั้นยูกะจึงคอยเล่นงานไม่ให้รันมะมีสอง gauge ไว้ใช้เรียก Lost World นั่นเอง
กระจอกอย่างนาย ไม่มีทางโค่นฉันได้เด็ดขาด
ตอนนั้นรันมะสัมผัสได้ถึงความพ่ายแพ้ แต่ทว่า
ได้ Reflection เพิ่มพลังชีวิตหนึ่งหน่วยจั่วสองใบ
รันมะใช้ Decoding เพิ่ม gauge แล้วพลิกมาชนะได้สำเร็จ การที่รันมะมี Decoding บนมือนั้น เป็นแค่โชคช่วยเท่านั้น
ถ้าบนมือรันมะไม่มีการ์ดใบนี้ พวกเราก็คงชนะแน่ๆแล้วล่ะ
ดวงคือส่วนหนึ่งของการต่อสู้ และในคราวนี้ ดวงคือสิ่งที่ใช้ตัดสินการแพ้ชนะ
คราวหน้าต้องไม่แพ้แน่
อืม
รอก่อนเถอะรันมะ คราวหน้าพวกเราจะโค่นนาย
คราวนี้ชนะได้เพราะโชคช่วย ใครๆที่ได้ดูคลิปก็คงจะคิดแบบนั้น รันมะก็เลยไม่ยิ้มนั่นเอง ไม่สิ ยิ้มไม่ออกตั้งหาก
ฝากไว้ก่อนเถอะ ยูโกะ
เจอการ์ดของ Magic World ที่พ่อเคยใช้เมื่อสมัยก่อนด้วย จะเป็นการ์ดแบบไหนนะ ตื่นเต้นสุดๆ ตอนต่อไป จอมเวทกาก้าศึก Magic World ไปลุยกันกาก้า บัดดี้ไฟ
รันรันโบ
รันรันโบร
ทุกคน วันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำการ์ดสุดพิเศษ
การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ก็คือนี่ Decoding เป็นการ์ดเวทมนต์ของ Dragon World ที่ใช้ได้ใน turn อีกฝ่าย นอกจากใช้เพิ่มสอง gauge แล้ว ยังทำให้มังกรมิติหนึ่งใบ ยังอยู่ในสนามต่อด้วย ถึงมังกรมิติไม่ได้ถูกทำลาย ก็ใช้เพื่อเพิ่ม gauge อย่างเดียวได้นะ เตรียม gauge ไว้ให้พร้อมสำหรับใช้ Lost World เลยสิ
monster ของ Lost World ก็เป็นเผ่ามังกรมิติเหมือนกัน หลังจากเปลี่ยน deck แล้วก็ยังใช้การ์ดนี้ได้อยู่นะ ป้องกันการสูญเสีย monster แล้วสวนกลับรวดเดียวไปเลย
การ์ดวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ทุกคนลองใช้การ์ดนี้สร้างเป็น deck ที่สุดยอดกันดูนะ
ถ้างั้นก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป
อย่าลืมติดตาม คลิปต่อไป